ไม่มีทิ้ง แกะกินเรียบ กระถินหล่นๆเศษๆนะ ใบมงใบไม้เศษไม่มีทิ้งปล่อยให้แกะกินเรียบนะครับผมแพะไม่กินแต่แกะกินนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรเรา สนใจเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะโทรมาปรึกษาหารือกันได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0898290605 หรือ 0981108296 ได้ทั้งสองเบอร์นะครับผม นี่ แล้งแล้วครับผมช่วงนี้ฤดูหนาวแต่แล้งแล้วกระถินก็เริ่มแกร่งแล้วนะครับผม ต้องเก็บทุกใบแล้วตอนนี้นะครับ แต่หญ้าเรายังไม่แห้งเลยครับยังมีน้ำปริ่มๆนะครับผม ปล่อยลงแปลงยังไม่ได้ ก็ต้องให้กินอย่างนี้ก่อนนะครับผม สำหรับแพะที่แกะที่ใกล้คลอดก็แยกไว้นะครับ บนโรงเรือน ใกล้แล้วครับลุ้นมาหลายวันแล้ว ปล่อยมาเดี๋ยวจะมีปัญหาดูไม่ทันนะครับผม ให้กินบนโรงเรือนไป ไอ้ที่ปกติสมบูรณ์ก็ปล่อยลุยข้างล่างเลยครับ 2 2 2 3นะครับผม ท้องยังไม่แก่มากก็กินข้างล่างไป สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผมนะปีหนึ่งแค่2ท้อง เห็นเลย ที่นี่เราเลี้ยงหลากหลายนะครับผม ส่วนมากก็สายพันธุ์แม่ซัมต้านะครับผมพ่อดับเบิลร้อยใส่นะครับ ออกมาก็ เหมือนพ่อมั่งเหมือนแม่มั่งเป็นธรรมดานะครับผม ต้องมีแป๊กมั่งนะครับ ไปได้หมดนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปได้หมดนะครับ หลายท่านถามว่าเลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงง่ายนะครับผมนะมีพื้นที่มีเวลา มีใจรัก สนใจอาชีพ อยู่ได้แบบ สบายๆนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับผม หลายท่าน ถ้าคิดว่าจะสบายไม่สบายนะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไม่สบายนะครับเหนื่อย เลี้ยงเยอะก็คุ้มครับผมเลี้ยงน้อยก็ไม่คุ้มนะครับ จากปากเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงนะครับผม เลี้ยงน้อยมันไม่คุ้มอยู่แล้วครับ เราเสียเวลาเท่ากันเลี้ยงเยอะมันคุ้มครับผม เสียเวลาวันหนึ่งเท่ากัน นะครับ เลี้ยงแล้วไม่คุ้มคือเลี้ยงน้อยนะครับผมมันไม่คุ้มเสียเวลานะครับ งั้นไม่เลี้ยงดีกว่านะครับ ยังไงคิดจะเลี้ยงก็เลี้ยงให้คุ้มนะครับ